Hello กล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SPATTIEZ นะตอนนี้อยู่กับเกม Mother Simulator นะฮะคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าการเลี้ยงลูกที่ดีนั้น มันเป็นยังไงนะฮะ <laughs> เดี๋ยวผมจะไปเลี้ยงกันให้ดูนะ
เอาล่ะ การเป็น คนที่เลี้ยงลูกที่ดีนั้นมันทำยังไงกันเอ่ยขั้นแรกดูเหมือนว่า จุกนมจุกนม จุกนม หาจุกนมก่อน จุกนมนี่ไงเจอแล้ว ก๊อกน้ำมีข้ามสกปรกด้วยต้องกดก๊อกน้ำ กดคลิกซ้ายล้างโอเค <coughs> น่าจะสะอาดแล้วล่ะคิดว่า โอเค จุบจุบ เอาล่ะดูเหมือนว่ากางเกงในจะเหม็นเน่าเหม็นหึ่งนะปาไปเลย let's go ไม่ลงว่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ฮึด ปาแรงไปเหรอนี่โอ้โหขี้หกเลอะเต็มนี่หมดแล้ว ยังไม่ลงอีก ทีอีกที ฮึบ ช่างมันเถอะ <coughs> ใกล้ๆเอาแล้วจะปล่อยลงพื้นทำไม แน่ <laughs> ลงดีๆ ฮึบเย่ลงจนได้โอเคละ มาใส่ผ้าอ้อมกันดีกว่า ใส่ผ้าอ้อม กดใส่ผ้าอ้อม ไม่ใช่ว่าเราต้องทาก้นเด็กก่อนนะ แป้งอยู่ไหนแป้งอยู่ไหน อ๋อนี่ไง นี่แป้งทาก้นเด็กอ๋อนี่ นี่นี่นี่ดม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 เคนเยอะๆลูก จะได้มีความสุข <laughs> ลูกขำลูกขำ <laughs> ดมเคนเยอะเหมือนพ่อมันเลย <laughs> ด่านที่3จุกนมจุกนม เปิดน้ำเปิดไปเลยบ้านกูรวยเฮียไม่ต้องปิดหรอก เอาไว้นี่แหละ จุกนม น้ำเปิดไปเลยบ้านก็รวยปิดทำไม มีนมผง กระติกน้ำร้อน เปิดเพิ่มอะ ใช้มันให้มันหมด <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น มุกมุก น้ำเต็มยังหวะเอาอีกทีนึง ยังไม่เต็ม เต็มแล้วมั้งพอได้แล้ว ตักใส่ลงไปตักใส่พื้นลงไปนั่นแหละตักใส่พื้น อ่ะฝากด้วย ทาแป้งให้เลยเรียบร้อย อะไรต่ออีกเนี่ยทาแป้งลูกยังไง นี่มันดีจริงๆเลยนะ ใช้ทั้งเป็นนมผง <laughs> ลูกกูโยนไปนู่นแล้ว <laughs> ลูกกูตลก พ่อบ่นเหี้ยเลย <laughs> เอากูเป็นแม่นี่หว่าเกมนี้กูเป็นแม่โอเค อันนี้ยังไม่ได้ล้างอ่ะกินได้ป่ะเอาไม่ได้ <laughs> ขอโทษลูกลูกร้องไห้แล้ว ล้างให้สะอาดก่อนเอ้ยไม่ใช่ปลาล้างให้สะอาด โอเคสะอาดละ อ่ะกินไป งับงับสี่นั้นดูเหมือนว่าคุณแม่จะต้องการกินอาหารไปด้วยแล้วนะ มีหลอดอาหารขึ้นด้วย เอาละจุกนม เอามานี่ ไปล้างกันดีกว่า มาฝากไว้ก่อนหิวข้าว แดกแดกแดก กระเพาะกูเป็นกระเพาะหลุมดำ <laughs> แดกเท่าไหร่ก็ไม่มีวันอิ่ม โอเคลูกมาแล้ว งับงับงับเปิดประตูไว้ให้หมด ยุงจะได้เข้าบ้าน อันนี้อะไรไม้ เอาไปทำอะไรเอาไม่ได้นี่วะ ก๊อกน้ำนี้เปิดไม่ได้ ปลั๊กไฟนี้เอามือจุ่มไม่ได้ โอ้มีที่อาบน้ำด้วย holy shit ต้องพาลูกมาอาบน้ำไหมเนี่ย ฮึบ เอาไปล้าง มือกูไม่ถึง แขนกูสั้น กูเอื้อมตัวไม่ได้ตัวกูเอื้อมไม่ได้ โอเคล้างนี่ก็ได้ วางไว้ กองร่วมกับจานนั่นแหละ โอเค เปิดน้ำ น้ำร้อนน้ำร้อนหิวข้าวอีกแล้ว <coughs> คุณแม่เป็นอะไรครับหิวข้าวบ่อยจังครับ เทนมใส่โต๊ะ หิวข้าว หิวข้าวเอามานี่เอามานี่กินให้หมด แดกแดกโอเคอิ่มแล้วมั้งพอได้ละ ฝา มาแล้วลูกขอโทษที่ให้รอ หยบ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  เฮ้ โยนทิ้งไอ้สัตว์ไม่โดนหัวมึงก็บุญละ จุกนมเมื่อกี้มึงโยนไปไหนแล้วลูก นี่ไง เอาไป เอ๊ะมันไม่สะอาดแม่ แม่เวน <laughs> หยอกหยอกหยอก <laughs> เด็กร้องไห้เลยกูทำอะไรลงไปเนี่ย โอ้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 อะอะ ลูกต้องการอะไรอีกไม่ทราบลูกก็โยนมันนี่อีกแล้ว <laughs> เอาไปทั้งตัวเลยดีไหมเนี่ย ผ้าอ้อม โยน ความแม่นยำนี้ เย้ เข้าด้วยเว้ย อยู่ข้าวอีกแล้ว แดกเข้าไปแดกเข้าไป แดกเข้าไป นี่ตู้นี้มันมีอะไรมั่ง <coughs> ไม่มีอะไรนะ ผ้าอ้อมอยู่นี่โอเค ใส่ไปเอ๊ะเราต้องทาแป้งก่อนเปล่าวะ ถอดก่อนถอดก่อน โรยผงเคน เฮ้ลูกกูชอบ เห็นไหมบอกแล้วลูกชอบเคน เมื่อกี้ด่านอะไรอะ What the fuck นี่มันด่านอะไรกันเนี่ย โยน ผ้าอ้อมเด็ก ขี้แตก เมื่อกี้อะไรเด้งมา เข้าว่ะ easy ลูกให้กูมาทำอะไรวะเนี่ย เกี้อะไรเด้งออกมา อันนี้ล่ะกูเล่นข้างบนแต่ลงข้างล่าง <laughs> เก่ง เอาไป ถ้าเล่นอย่างนี้มันจะโดนข้างบนสุดไหม ไม่โดนแฮะ แล้วนี่ล่ะเป็นไงล่ะ easy ด่านที่6ดูเหมือนว่าเราจะปวดท้องอึนะฮะ ปวดอึอ๋ออึอย่างนี้ ไม่นะ คุณผู้ชมที่กินข้าวอยู่ผมขออภัยไปณที่นี้ด้วยนะฮะ โปรดอย่ามองในฉากที่ผมก็จะหันไป ต้องกดชักโครก <laughs> มันจะชัยโยอะไรกันนะกูแค่กดชักโครก โรยผงเคน ลูกชอบเคน เคนแข็งโป๊ก แล้วเป็นไรปวดท้องบ่อยเหลือเกินนะ เอาไปล้าง สะอาดแล้วมั้ง นี่ขวดนมต้องล้างให้สะอาด สุขอนามัยที่ดีนะจ๊ะ เปิดน้ำร้อน เติมน้ำ วางไว้ ไปถ่ายอีกรอบหนึ่ง เติมน้ำโรยผงเคน <laughs> ดื่มดำ อร่อยแล้วมันก็โยนขวดใส่หัวตัวเอง <laughs> เพื่อ อ๋อเข้าใจละ โยนนั่นแหละให้มันเปื้อนไปตรงนั้นแหละ ปวดท้องอีกแล้ว มันต้องอย่างนี้ไม่ใช่แป้งนี่มันคือเคนต่างหากแล้วลูกชอบเคนนะ <gasps> ผ้าอ้อมผ้าอ้อมอยู่ไหน ผ้าอ้อม ผ้าอ้อมไม่ผ้าอ้อม ผ้าอ้อม ผ้าอาจจะเป็นอันนี้ต้องเอาให้มันเข้าตะกร้าหรือเปล่า มันถึงจะมีผ้าอ้อมเกิดขึ้นมาใหม่ โอเค ลง โอเคโอเคผ้าอ้อมเกิดขึ้นมาใหม่ซะอ๋อไม่มี ดูทำไงดีเอ๊ะ มีผ้าอ้อมอยู่ในล็อกเก็ตด้วยวะ ใช่วะมันอ่านมันพูดว่าอะไรวะ ช่างเถอะ ด่านนี้มีทั้งปวดขี้มีทั้งหิวข้าว เดี๋ยวพื้นเป็นอะไรเนี่ย พื้นเป็นอะไรอ่ะ บ้านไหนแม่งทำพื้นอย่างนี้วะกูถามจริง กูมึนหัวว่ะ กูมึนหัวว่ะ แม่งแบบบังคับยากอะด่านเนี่ยดูดิดูแม่งดิ แบบน้ำแข็งจัดอะพื้นเป็นน้ำแข็ง ไอซ์เอจริงๆ ไหลลื่นไหลลื่น โอเคผมว่าผมพอเพียงเท่านี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม กดไลค์กด Subscribe นะเช่นเคยนะฮะ